กลัวผมบ้างก็ได้เฮ้อผมนั่งอยู่ตรงนี้ เออ ดู กลัวผมบ้างเฮ้อ เอา กลัวผมบ้างเฮ้อ เอา ผมกำลังนั่งเช็คกีตาร์ดูอะดูมันทำ ดู เบิ่ง โอ้หนอ มึง คนนั่งเช็คกีตาร์อยู่ไหมนี่ โอ้ดู ดูมันไหม กลัวบ้างเฮ้อะนี่ไหม ไป ไป โอ้ ไป ไป ห้วย เบิ่งเบิ่งเบิ่งไป พอแล้วละกินทำไมปิดไฟเด้อปิดไฟเด้อ ไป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  กลัวบ้าง